SME คือกลุ่มแรกๆนะครับที่จะตายอย่างราบคาบนะครับในระบบเศรษฐกิจเมื่อเกิดวิกฤตขึ้นมา และไม่ได้รับการดูแลอย่างทันท่วงที แล้วก็มีประสิทธิภาพจากทางรัฐบาล โดยเฉพาะในยุคแบบนี้นะครับยุคที่สำนักงานสร้างสรรค์โอกาสหรือว่าสสส ยืนยันมาแล้วนะครับว่าพิษโควิดทำให้คนไทยเนี่ยตกงานมากถึง 6 ล้านคน ยุคที่ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB นะครับยืนยันมาแล้วครับว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นคือ ประเทศไทยอาจสูญเม็ดเงินนะครับมากถึง 176,000 ล้านบาท ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ประเมินนะครับก่อนจะเกิดการระบาดระลอกที่ 3 ในเดือนเมษายน ขณะที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับก็ออกมาพูดก่อนที่จะเกิดการระบาดระลอกที่ 3 ด้วยนะครับว่าวิกฤตครั้งนี้นะครับทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งโลกทรุดตัวต่ำที่สุดในรอบ 33 ปี กระทบทั้งห่วงโซ่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับการเดินทางไปจนถึงบริษัทนำเที่ยว และที่สำคัญก็คือร้านอาหารน้อยใหญ่ที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะไปคุยกับเชฟต้นนะครับเชฟเจ้าของดาวมิชลิน และเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยจากครั้งนี้นะฮะในฐานะผู้ประกอบการเชฟต้นเป็นเจ้าของร้านอาหารทั้งหมด 4 ร้านด้วยกันนะครับก็คือเลอดู นุสรา เมไรไวบาร์แล้วก็ร้านบ้าน ที่ปัจจุบันนะครับต้องแบกรับต้นทุนอย่างต่ำนะครับมากกว่าเดือนละ 1 ล้านบาท แล้วก็อีกประมาณ 50 ชีวิตนะครับของทีมงานของเขาทั้งหมด วันนี้ไปคุยกับเชฟต้นกันนะครับว่าทางออกคืออะไร และอะไรคือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำให้เกิดขึ้นเร็วที่สุด วันนี้และตอนนี้เท่านั้นเพื่อพาทุกคนออกจากวิกฤต หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าทางออกที่น่าจะ work ที่สุดสำหรับคุณคืออะไร เพื่อที่จะ save ชีวิต ช่วยเหลือชีวิตผู้ประกอบการทั้งประเทศไทยไปด้วยกัน
คือผมอยากให้มองว่าเขาอาจจะต้องรัฐบาลอาจจะต้องเข้าใจธุรกิจนั้นอย่างจริงๆคือเขาต้องมาลองอยู่ ในแบบพวกเราเขาผมเข้าใจบางทีเวลาคนไม่ว่ารัฐบาลเองแล้วก็มีหลายๆคนที่บอกว่าอ้าวนี่ไงก็เปิดไม่ได้ทำไมขาย delivery สิ
อืม
คือการพูดอย่างนี้คือผมพูดเลยว่าซีซัวเพราะคุณไม่เข้าใจธุรกิจคุณไม่เข้าใจธุรกิจคุณไม่มีสิทธิ์มาพูดถ้าคุณรู้เรื่องคุณพูดได้คุณไม่รู้เรื่องแล้วคุณมานั่งก็ขาย delivery สิทำไมโวยวายทำไมต้องมาเรียกร้องงั้นมาลองทำสิใครอยากทำ
ครับ
delivery งั้นเดี๋ยวผมให้เขามาทำร้านผมเลยแล้วเขามาแบก
อืม
cost ผม
อือฮึ
ถ้ากำไรผมให้เขาเลย
อืม
ใครบอกทำ delivery ได้เงินมาทำร้านผม
แฟร์ๆเลย
แฟร์ๆเลยมาทำแล้วเดี๋ยวถ้ากำไรผมให้เขาหมดเลยแต่ว่าคุณต้องมาจ่าย cost ทั้งหมดที่ผมแบกอยู่กล้าหรือเปล่า
เมื่อนั้นถึงจะเข้าใจว่าเนื้องานมันเป็นยังไงเพราะว่าการเหมารวมว่าร้านอาหารใช่ไหมนั่งทานไม่ได้ใช่ไหมคุณก็
ใช่ อืม
Delivery ไปสิมันเป็นการเหมารวมโดยที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาต้องเจออะไรบ้างเพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือคุณต้องเข้าใจก่อน
เออ ใช่ อืม อืม
ว่า nature ของอาชีพนี้นะมันเป็นยังไง
ใช่คือเขาบางทีเขาเห็นแบบไม่รู้บางคนแบบนี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโหแก๊ปเต็มเลยแบบว่านั่งรอกันเป็นชั่วโมงผมบอกก่อนว่าร้านที่เป็นอย่างนั้นได้กี่เสี้ยวเปอร์เซ็นต์ของร้านอาหารทั้งหมดร้านอาหารที่นั่งตบยุงว่างไม่มีใครกินไม่มีใครสั่งอีกตั้งกี่ร้าน
อืม ครับ อือฮึ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนร้านอาหารทั้งหมดที่สามารถ Delivery
ใช่อย่ามองแค่1 2 3 4ล้านแล้วก็บอกว่าตีความว่าทุกคนต้องสบายหมดมันไม่ใช่
ครับ
ตอนนี้เนื่องจากว่าร้านมันเปิดได้ไม่เต็มที่อย่างที่บอกว่ารายได้เนี่ยเทียบกับ Delivery กับนั่งในร้านจริงๆอ่ะสำหรับบางร้านมันคนละเรื่อง
คนละเรื่อง อืม
Delivery ไม่ใช่สำหรับทุกคนที่ทำได้ผมกล้าพูดเลยว่าร้านอาหารในประเทศไทย
ครับ
100% คนที่ success ในเรื่อง Delivery น่าจะมีอยู่ 10-15% เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณทำอย่างเงี้ยร้านอาหารอีก
อืม
80 กว่าเปอร์เซ็นต์มีได้รับผลกระทบ ในการที่ว่ารายได้เขาลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานเขาก็ควรจะได้รับการช่วยเหลือไม่ใช่บอกว่าอ๋อนี่ไงก็ยัง Delivery ได้พนักงานคุณก็รับผิดชอบไปมันไม่ใช่เพราะว่ารายได้มันลดลงเยอะ
อือฮึ ใช่
แล้วคือถ้าไม่ช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารเลยรัฐบาลเนี่ยต้องมีการสั่งการพิเศษให้ประกันสังคมช่วยเหลือแบบเร่งด่วนก็คือต้องมีการจ่ายเหมือนครั้งแรกที่เราล็อกดาวน์ว่าโอเคเป็นกรณีพิเศษเราจะให้
ครับ
60-70% เป็นจำนวนเดือนนึงหรือ2เดือนที่รัฐบาลยังไม่ยอมให้นั่งในร้านอาหารแค่นั้นเองเราไม่ได้ขอแบบว่างอมืองอเท้าแบบเป็นขอทานนั่งขอไม่ใช่คือเราแค่อยากจะบอกว่าตอนนี้ที่คุณน่ะไม่ให้เรากินในร้านตอนที่เราเนี่ยก็เหมือนแบบช่วยเหลือแบบหยุดเชื้อเพื่อชาติเพราะเราก็ขายเราไม่มีใครนั่งกินในร้านก็ช่วยเรานิดนึงแค่นั้นเองเราไม่ได้บอกว่าต้องช่วยถึงสิ้นปีด้วยซ้ำเราบอกว่าช่วยถึงพอเปิดมานั่งทานได้เราก็ไม่เอาแล้ว
ครับ ใช่ เมื่อปีที่แล้วช่วงกลางปีเจ้าคุยกับผู้ประกอบการหลายคนเขาบอกว่าภายในสิ้นปี 2020 เนี่ย
อืม
ถ้ายังให้เงินแบบกระปิดกระปอยนะฮะเหมือนปีที่แล้วอยู่เนี่ยน่าจะมีชีวิตอยู่ได้จนถึงสิ้นปีเพราะท้ายที่สุดคือภาคธุรกิจเองหรือว่าเจ้าของธุรกิจเองเนี่ยไม่ได้รับเงินก้อน
เออ อืม ใช่ถูกต้อง
เพื่อที่จะมาช่วยพยุงธุรกิจจะเป็นการช่วยพนักงานเขาด้วยทางใดทางหนึ่งนะอาจจะ
อืม
5,000 บาท 3 เดือนอาจจะแบบประกันสังคมหรืออะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาจะยื้อได้ถึงสิ้นปีแต่ตอนนี้พี่ต้องบอกว่าคนที่มาจนถึงตอนนี้เนี่ย
อืม อืม
เดือน 5 แล้วเนี่ยนะฮะของปี
ใช่
2021 เนี่ยคือเก่งมากๆแล้วอะไรที่มันจะเป็นการช่วยเหลือที่แบบเป็นรูปธรรมชัดเจนแล้วก็น่าจะ work ที่สุดที่เราควรจะเห็นจากรัฐบาลวันนี้
รวดเร็วที่สุด work ที่สุดคือรัฐบาลต้องให้เงินผู้ประกอบการผมพูดง่ายๆเลยคือมัน simple มากเพราะว่ามันมีหลายโครงการมากมายที่รัฐบาลแจกเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเราเที่ยวด้วยกันกี่เฟสแล้วก็ไม่รู้ไอ้คนละครึ่งคนละไม่ครึ่งหรือมีโครง
ครับ อือฮึ อือฮึ ล่าสุดรักกันนะฮะรักกันด้วยนะ
มีอะไรรักกันอะไรอีกเต็มไปหมด คือเขาแจกเงินไปจำนวนมหาศาล
12 เดือนที่ผ่านมานี่มันไม่ช่วยเลยเหรอครับพี่ต้น
ว่ามันช่วยไม่ถูกกลุ่มมากกว่าไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงเงินตรงนั้นได้หนึ่งเราต้องยอมรับ
ครับ
สองคือเราไม่รู้ว่าคนที่เข้าถึงเงินจำนวนนั้นเขาก็อาจจะเอาไปใช้อย่างเช่นโอเคเราเที่ยวด้วยกันผมก็โอเคยอมรับว่ามันได้ช่วยธุรกิจโรงแรม
ครับ
บางที่ให้อยู่รอดมาได้ซึ่งก็โอเค
ซึ่งก็เป็นโรงแรมขนาดใหญ่ด้วยสำหรับโรงแรมขนาดเล็กๆเนี่ยที่สู้ราคาไม่ไหวแล้วเพราะว่า5ดาวลดเหลือ
ใหญ่ ก็จะไม่ได้
1,000 บาทแล้ว
ถูกต้อง
ก็สู้ต่อไม่ได้ด้วย
ใช่แล้วก็เรื่องร้านอาหารในตรงตอนที่เราเที่ยวด้วยกันหรือคนละครึ่งพวกเราแทบไม่ได้เลยหลังร้านผมบอกเลยว่าไม่เห็นจะได้อะไรเลยเท่าไหร่เลย
คนละครึ่งที่เราคิดว่ามันช่วยผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ย
อืม
ไม่ได้มาถึงร้านนี้
ไม่ถึง ผมไม่รู้ว่าถึงใครก็อาจจะมีร้านที่ถึงแต่ว่าผมไม่ถึง
อือฮึ อือ
แล้วก็มันก็เลยแบบว่าการแก้ปัญหามันต้องเป็นที่ว่าตอนนี้เหมือนต่างประเทศแหละคือร้านอาหาร suffer ใช่ไหมร้านอาหารเดือดร้อนก็ต้องให้เงินไปที่ร้านอาหาร
ครับ อืม
เพื่อจะให้เขาไม่เดือดร้อนอย่าไปเอาแบบว่าอ๋องั้นก็เดี๋ยวเอาไปให้คนนู้นเดี๋ยวเผื่อคนนี้เอาไปให้ร้านอาหารมันไม่ใช่วิธีแก้แหละ
ครับ ใช่
ผมว่าตอนนี้มันต้อง direct ว่าตอนนี้ร้านอาหารมีอยู่ประมาณเคยมีอยู่
ครับ
300,000 กว่าตอนนี้เหลือ 200,000 กว่า
ครับ
ทั่วประเทศช่วยเหลือเขาเหมือนที่ต่างประเทศช่วยเหลือ
อือฮึ
คือส่วนใหญ่เนี่ยร้านอาหารของบ้านเราเนี่ย70 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นธุรกิจขนาดเล็กหมดเล็กกลางที่ไม่มีสาขาหลายๆสาขาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือกลุ่มคนที่คุณต้องช่วยหรือเปล่า
ครับ
ให้เงินเขาไปเลยคุณมีพรก.เงินกู้
ครับ
รัฐบาลยังมีอยู่ยังมีงบจากโควิดอยู่เกือบ 400,000 ล้านที่ไม่ได้ใช้ นี่มันจะหมดโควิดแล้วถ้าไม่ได้ใช้ก็คงไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะเราก็ต้องช่วยเหลือให้ธุรกิจเนี่ยตอนนี้รอดไปก่อนแจกเงินเลย อาจจะแบบลองถ้าอยากมีเงื่อนไขแต่ผมว่าก็ไม่ควรจะมีแล้วล่ะตอนนี้เพราะไม่งั้นมันก็จะใช้เวลา
อือฮึ
set up นานมาก
ครับ
ง่ายๆเลยไปดูแบบว่าไอ้ใบคนที่ขออนุญาตเปิดร้านอาหารเพราะเปิดร้านอาหารต้องมีใบอนุญาตใช่ไหมรัฐบาลก็มีข้อมูลอยู่แล้วอะ
มีอยู่ในมืออยู่แล้ว
ไม่ต้องไปดูว่าใครเขาคนนี้เขามาจากไหนยังไงก็เนี่ยมีอยู่ในมืออยู่แล้ว
ครับ
ก็จ่ายเรียงเลย ว่าทุกคนที่มีใบอนุญาตร้านอาหารเนี่ยจ่าย 50,000 60,000 ต่อเดือนเพื่อจะให้อยู่รอดไปได้
ครับ อืม
มันดูเหมือนเยอะนะแต่ที่จริงมันไม่ได้เยอะ
ครับ
สมมุติว่า เรามี 200,000 กว่าร้านอาหารเราขอคนละ 50,000 แค่ประมาณ10,000 กว่าล้าน จาก 400,000 ล้านที่เขามีอยู่
อืม
เราไม่ได้บอกเราจะขอตลอดไปเราขอแค่ว่าตอนนี้ที่เรานั่งกินในร้านไม่ได้ เราขอก่อนได้ไหมแล้วพอมันกลับมานั่งกินในร้านได้มันขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เราก็ไม่ขอแล้วเราขอแค่ต่อชีวิตช่วงนี้ไอ้นิดนึงได้ไหมตามนโยบายของรัฐบาลเองว่าพอเขาคิดว่ามันเปิดเมืองได้อีกเมื่อไหร่ให้คนกลับมานั่งกินใหม่เราก็ไม่ขอแล้ว
ครับ อือฮึ ครับ
ขอแค่ตอนนี้ที่เราลำบากจริงๆช่วยเราหน่อย
อืม
การที่คุณให้เงินเขาแบบ ร้านอาหารละ 50,000 อ่ะสำหรับผมไม่ได้ส่งผลอะไรนะแต่ผมแค่มองว่าเพราะว่าแบบแค่ร้านหนึ่งผมก็แบบ
ครับ ต้องแบกอยู่แล้ว
ค่าจ้าง 300,000 แล้วอะ
อืม
50,000 ผมเอามาทำไมไม่รู้อะ
ครับ
แต่ผมบอกมองว่าหลายๆร้านที่มันเล็กๆอะ
อืม
ถ้าเขาได้เงินจำนวนนี้ไปอะมันน่าจะช่วยเขาได้เยอะทำให้เขารอดอีกเดือน2เดือนได้อะไรเงี้ยสมมุติว่าร้านเล็กๆเขาจ่ายค่าเช่า 20,000 เนี่ยอย่างน้อยเขาจ่ายค่าเช่า
ครับ
20,000 เขายังเหลือเงินอีก 20,000 กว่าบาทไปทำนู่นทำนี่จ่ายเป็นพอพยุงได้เฮ้ยมันช่วยเขาได้นะ
ครับ อือฮึ
เขายังช่วยเราแล้วรัฐบาลอ่ะบอกว่า SME สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าสำคัญก็ช่วยสิ
อืม
ก็ร้านอาหารเนี่ยมีแต่ SME ทั้งนั้นเลยถ้าคุณไม่ช่วยร้านอาหารแล้วคุณจะไปช่วยใคร
ถูก
จะไปช่วยอุ้มบริษัทใหญ่ๆเหรอตอนนี้ SME ลำบาก
อืม
ทำไมไม่ช่วยเรา
เอ๊ะจริงๆดูตัวเลขแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าถ้าสมมุติว่ารัฐบาลต้องมาจ่ายร้านหนึ่ง60,000 บาท แล้วทั้งประเทศเนี่ยมันเยอะมากแต่พอคูณตัวเลขออกมาแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะนะ
ไม่ได้เยอะครับ
แล้วถ้าเทียบกับเม็ดเงินที่เรากู้มาแล้วมากองไว้เฉยๆที่เป็นหลัก4แสนล้านเนี่ยนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่อยู่ใน
ใช่
1.9 ล้านก้อนใหญ่ที่สุดนะฮะ4แสนล้านนี้พี่ต้นบอกว่าเราจะใช้แค่หมื่นกว่าล้านเท่านั้นเองเพื่อทำให้ร้านอาหารเนี่ยโดยเฉพาะคนที่กระทบที่สุด
ครับ
คือระดับ small ระดับ medium นะฮะ ให้ลากกันไปต่อได้จนถึงสิ้นปีแล้วเผื่อว่าตอนนั้น เมื่อวัคซีนหรืออะไรพร้อมแล้วแล้วเราเปิดประเทศได้แล้วเนี่ยมันจะได้ไปต่อกันได้เลย
ถูกต้อง
4ร้านครับพี่ต้น
ครับผม
4ร้านที่แบกรับอยู่ตอนนี้
อ่าฮะ
พี่ต้นมีทีมทั้งหมดกี่คน รวมหมดเลยนะเอาทั้งเชฟนะฮะ
ประมาณสัก
ทีมงานพนักงานทั้ง4ร้านกี่คน
ประมาณสักน่าจะเกือบ50ชีวิต
50ชีวิต
ครับผม
50ชีวิตนี้คุณผู้ชมสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเรามีคนต้องดูแล50ชีวิต
อืม
ถ้าตีเป็นเงินเนี่ย เราจ่ายอยู่ที่ขั้นต่ำเดือนละประมาณเท่าไหร่เอาแค่ค่าเงินเดือนของคนนะฮะ
ผมว่าก็มี6-7 แสนบาทประมาณนี้
6-7 แสนบาท
ครับผม
6-7 แสนบาทอันนี้เป็น fixed cost ที่อันดับหนึ่งที่ต้องจ่าย
ใช่เรื่องคนก่อน
เรื่องคนแล้วนอกจากเรื่องคนมีอะไรอีก
ค่าเช่าค่าเช่าของแต่ละที่ใช่ไหมครับอีก4 ที่
ค่าเช่า อือฮึ
ก็พอสมควรใช่
พอสมควรนี้บอกได้ไหมครับว่าเท่าไหร่
300,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
300,000 กว่าบาท
ครับผม
รวมกันแล้วเกินล้าน
ก็ประมาณล้านหนึ่ง
และยังไม่รวมวัตถุดิบ
ใช่อันนั้นคือ food cost อีก
ฟู้ดคอส
ซึ่งก็สูงมากเพราะเราใช้ของจาก เกษตรกรรายย่อยนู่นนี่นั่นแล้วเราให้ราคาเขาดีอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบ
อือฮึ
กดราคาหรืออะไร
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้เป็นการซื้อวัตถุดิบต่างๆมาจากแบบ whole food อุตสาหกรรม food หรืออะไรที่มันจะถูกลงแต่มันเป็นวัตถุดิบคุณภาพสูงที่พยายามแบบดึงมาจากทั่วประเทศเลยใช่ไหม
อืม ใช่ครับ ครับผม ใช่ก็คืออย่างสมมุติว่าเราซื้อปลาเราก็ซื้อตรงจากชาวประมงอย่างแบบประมงพื้นบ้านอะไรเงี้ยเราไม่ได้ซื้อแบบมันมาจากไหนก็ได้ฟาร์มก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราเลือกว่ามันมาจากไหนมันก็เลยยิ่งทำให้ตรงนี้มันต้นทุนวัตถุดิบมันยิ่งสูงขึ้น
ครับ อืม แต่ของพี่ต้นเนี่ย4ร้านที่บอกนะครับก็คือมาตั้งแต่ Comfort Food ทานง่ายๆนะฮะมากับครอบครัวมากับเพื่อนไล่มาจนถึงแบบ
ฮะ
Chef Table มาจนถึง
เออ
Fine Dining เต็มรูปแบบเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันมีความหลากหลายแล้วมันก็มี
ครับ
cost ที่แตกต่างกันแบบเฉพาะเจาะจงแต่ละร้านอันนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เปิดหลายร้านเพราะมันมีหลายรูปแบบด้วยเนาะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ทีนี้ cost ทั้งหมดที่มันเกิน1ล้านบาทแต่ละเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับล่าสุดเนี่ยเขามีผลสำรวจ เป็นของธุรกิจโรงแรม
อืม ครับ
นะฮะเขาบอกว่าประมาณ 50% เนี่ยครับคุณผู้ชม เขาสามารถที่จะ flow อยู่ได้เอาตัวรอดเอาชีวิตอยู่ได้มีสภาพคล่องอยู่ได้เนี่ยประมาณอีก3เดือนเท่านั้น
อืม
นี่คือของธุรกิจโรงแรมนะ
ครับผม
พี่ต้นในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยคิดว่ามีการประเมินไว้คร่าวๆไหมครับว่าสภาพคล่องของเราที่ขั้นต่ำที่สุดอย่างน้อยที่เราต้องจ่ายต่อเดือนคือ1ล้านบาทเนี่ย
เออ
เราจะสามารถ survive ไปได้อีกนานแค่ไหน
ผมว่าก็น่าจะแบบ 3-4 เดือนเนี่ย เพราะว่ามันต้องอย่าลืมว่านี่มันเกินปีแล้วนะจากที่ โควิดครั้งแรกแล้วมันก็ ขึ้นขึ้นลงลงล็อกดาวน์ครั้งแรกก็คือหนักหน่วง3
อือฮึ
เดือนก็ เละเทะกันไปแล้ว
อืม
พอเปิดกลับมาก็พยุงตัวเองได้บ้างไม่ได้บ้างนิดๆหน่อยๆเพราะคนกลัวไม่กลัวคนกลัวไม่กลัว wave 2ก็อีกรอบหนึ่ง แล้วยังไม่ทันกลับจาก wave 2เลยก็โดน wave นี้มันก็เลยแบบ
อือฮึ
แล้ว wave นี้เป็น wave หนักสุดเพราะว่ามันเป็น
อือฮึ
wave ใจกลางกรุงเทพแล้วมันเป็น wave ที่โดนกลุ่มลูกค้าเรามากที่สุดผมว่าแค่ร้านอาหารเอาแค่จำนวนตัวเลขร้านอาหารเนี่ยจากก่อนโควิดจนถึงตอนนี้ก็หายไปน่าจะหลายหมื่น ร้านอาหารแล้วตอนนี้
หลายหมื่นร้านอาหาร
ที่ปิดไปแล้ว
หายไปแล้วหายไปในชนิดที่ว่าไม่รู้จะกลับมาได้หรือเปล่า
ไม่รู้จะกลับมาแล้วหรือเปล่าใช่แค่เดินเอาง่ายๆเดินตรงเนี้ยตรงนี้เราอยู่ตรงสีลมเดินง่ายๆตรงที่ถนนสีลมเนี่ยที่เมื่อก่อนเราขายต่างชาติคือไม่เหลือนะ
กริบ
กริบหรือแม้แต่ขายออฟฟิศเองเพราะว่าออฟฟิศก็ work from home มาเป็นปีเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแถวเนี้ยที่แบบเคยเป็นศูนย์อาหารเป็นร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเป็นไปหมดแล้ว
อืมอืม
เงินเดือนตัวเองก็ยังไม่ได้
อือฮึ
ไม่ได้แบบไม่มีเงินเดือนตัวเองมาเป็นปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหนักมากๆแล้วจริงๆอะไรเงี้ยแล้วรอบสุดท้ายเนี่ยมันยิ่ง ทวีความรุนแรงมากขึ้นอย่างที่เราเห็นว่าตัวเลขมันขึ้นไปสูงมากจนที่ทำให้ขนาดว่า ตอนนี้คนกลัวขนาดว่ากลัว เริ่มกลัวคนส่งอาหารเริ่มกลัวแบบว่าอาหารจะมาจากร้านไหนพนักงานแบบ
อืม
ติดหรือเปล่าคือคนมันแบบ
ครับ
แพนิคไปหมดแล้วจนเพราะฉะนั้นมันก็เลยหนักมากจนที่ว่า
อือฮึ
ขนาดจะ delivery เองอ่ะคนยังไม่เชื่อใจ
อืม
อาหารที่ delivery เลยคือมันก็เลยทำให้ยิ่งเวฟนี้มัน
อืม
หนักที่สุดใช่
การที่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยฮะคนที่เราอาจจะอยู่นอกวงการอาหารอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมบริการเนี่ยเราเห็นว่าเวลาเขามีการสั่งปิด
อืม
เวลาเขามีการบอกว่าห้ามเสิร์ฟแล้ว Delivery ได้อย่างเดียว
อืม
ห้ามให้บริการร้านนวดหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็คือแบบว่าก็คือปิดไปเลย
อืม
โดยที่ไม่มีแผนหรือว่าการเยียวยาใดๆรองรับการไม่มีแผนมารองรับแบบนี้ครับมันส่งผลกระทบยังไงกับร้านอาหารบ้าง
เอาอย่างนี้ดีกว่าแค่เราอยากจะขายเนี่ยเพื่อให้ cover fixed cost นะไม่ได้ food cost แค่ค่าคน
ครับ
กับค่าเช่าพวกเราต้องขายเท่าไหร่ละ
อืม
แล้วตอนนี้จะเอาใครจะมาซื้อ
ครับ
Delivery เนี่ยเพื่อจะให้ cover ต้นทุนเป็นล้านเนี่ย คุณต้องขายเท่าไหร่
โอ้โฮ
ลองคิดง่ายๆว่าเนี่ยต้องขายให้คนกินอยู่ที่บ้านประมาณสัก2ล้านบาทอย่างเงี้ย
อืม
ใครจะซื้อ
อืม
2ล้านบาท Delivery นี่คือเยอะมากมันไม่ใช่การนั่งกินที่อยู่ที่ร้านที่สามารถสั่งของแพงๆคนจะ enjoy ของแพงๆ
ครับ ครับ ครับ
กินเครื่องดื่มนู่นนี่นั่นสั่งได้แบบ enjoy เป็นแบบปาร์ตี้กันได้อยู่บ้านใครเขาอยากมานั่งกินแบบ
ถูก
อาหารจานละ 3,000 มันไม่มีใครอยากทำอย่างนั้น
อืม
แล้วก็รายได้จาก beverage จากเครื่องดื่มเราก็หายไปเยอะซึ่งมันก็เป็นประมาณ 30% ของยอดขายเรา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแล้วการที่ถ้าไม่เยียวยาเลยก็คือแปลว่าเหมือนทำให้เราเนี่ยขาดทุนแน่นอนมันขาดทุนจนถึงที่ว่ามันจะอยู่ไม่ได้กันแล้วตอนนี้หลายร้านก็ปิด แบบปิดถาวร ร้านที่เป็น Fine Dining เอง Casual Dining เอง Street Food ที่เขาเคยขายอยู่ข้างออฟฟิศข้างมหาลัย มันได้รับผลกระทบหมดมันไม่ใช่เฉพาะผมที่เป็นอ๋อ
ครับ
Fine Dining อ๋อแบบร้านหรูก็ดีแล้วแบบไม่เป็นไรลำบากหน่อยไม่เป็นไรมันไม่ใช่แค่ผมมันลำบากตั้งแต่ Fine Dining จนถึงร้าน Street Food
ครับ
ที่เป็นห้องแถวเดียวด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่
อือฮึ
มันเป็นทั้ง industry แล้วมันไม่ใช่แค่บอกว่าอ๋อเฉพาะคนนี้เฉพาะคนนั้นตอนนี้ร้านอาหารทั่วประเทศได้รับผลกระทบหมดไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็ตามและไม่มีการเยียวยาเลยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมกับพวกเราผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
จริงๆกระทบไปทั้งระบบนิเวศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ร้านอาหารเองไปจนถึงคนที่จะส่งของมาให้เราด้วย
ถูกต้องอย่างเช่นแบบคนที่ส่ง ไข่ไก่ให้ผมผักให้ผมปลาให้ผมเขาก็ไม่มีชาวประมงก็บอกไม่มีออเดอร์เลยเหรอไม่มีคือมันก็เป็นทั้งระบบแล้วคนนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญเป็นรากฐานของประเทศครับเกษตรกร
ครับ อืม อืม ครับ อือฮึ
คนที่เขาเป็นแบบเราเป็นประเทศเกษตรกรนะเราจะบอกตลอดว่าแบบชาวนาสำคัญเกษตรกรสำคัญแต่การที่ให้ร้านอาหาร suffer โดยที่ไม่มีการช่วยเหลือคุณก็กำลังทำลายพวกเขาอยู่ด้วยเพราะว่าไม่งั้นเราขายไม่ได้แล้วเราจะสั่งของเขาได้ยังไง
ครับอันนี้แค่ปลายทางที่เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วแต่จริงๆองค์ประกอบมันมีเป็นร้อยอย่าง
ใช่ ถูกต้อง
ที่กว่าจะมาถึงหน้างานที่เราเสิร์ฟอาหารให้
คือแต่ละร้านใช่คือแต่ละร้านเราก็สั่งของจากซัพพลายเออร์เกษตรกรอีกเป็น10 เจ้าแล้วตรงนี้10 เจ้าเนี้ยเขาก็ได้รับผลกระทบคูณเข้าไปคูณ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 จำนวนร้านอาหารที่ต้องปิดหรือร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบไป
ครับ
มันเป็นหมื่นเป็นแสนรายนะครับผม
ปัจจุบันนี้รายได้หายไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
80%
80 80%
ใช่
จากช่วงปกติใช่ไหม
ใช่
แล้ว14เดือนที่ผ่านมานี่คือ80มาตลอดเลยไหมฮะ
80มาตลอดอาจจะมีแบบเดือนดีๆอาจจะเหลือแบบ60 50นี่คือดีสุดละ จริงๆนี่คือดีสุดคือ 50ใช่
หรอ
ช่วงที่ทุกคนแบบว่าเนี่ยตัวเลขศูนย์ทุกคนออกมาใช้เงินก็
60 เออ
ยังขายได้แค่ไม่ถึง 50% ของที่เคยขายได้เพราะฉะนั้นมันก็คือแบบไม่มีดีอ่ะก็คือ มีแค่เสียเงินมากกับเสียเงินน้อย
อือหือ
มาตลอดปีกว่าที่ผ่านมาเรามองกันนะว่าหวังว่ามันนานมากแล้วแล้วเราก็คิดว่าไอ้โควิดเนี่ยมันน่าจะอยู่กับเราอย่างมากก็2ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าคนที่รอดมาถึงตรงนี้ได้ถือว่าเก่งนะก็ต้องยอมรับว่าแบบแม่งเก่งมากแล้วแต่ว่าไอ้โค้งเนี้ยโค้งสุดท้ายที่มันก่อนที่มันจะกลับไปใช้ชีวิตกันปกติได้
จริงจริง
เราเห็นว่าต่างประเทศเขาวัคซีนกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะไม่เกินต้นปีหน้า มันก็น่าจะเริ่มฟื้นฟูในการที่คนสามารถท่องเที่ยวไปไหนได้แล้วแต่ว่าผมว่าหน้าที่ของ รัฐบาลตอนนี้ก็คือต้องทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยรายเล็กๆเนี่ยอยู่ได้จนถึงต้นปีหน้า
อือหือ
ซึ่งมันนิดเดียวเองครับมันก็ น่าจะมีการช่วยเหลือที่จริงจังว่า เราไม่ใช่แบบว่างอมืองอเท้าจะนั่งขอแบบ ไม่ทำอะไรเลยเราทำมาเป็นปีแล้วนะ
อืมอืม
แต่ว่าตอนนี้มันจะไม่ไหวกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นต้องมีการยื่นมือช่วยเหลือได้แล้ว
ครับ ทีมงานที่เรามีอยู่50คนนี้มี ปลดไปบ้างไหมฮะมีต้องแบบ let go ไหม
ไม่มีปลดใครก็คือมีบางคนบางน้องบางคนเขาอาจจะกลับบ้านซึ่งถึงเวลาของเขาที่ไม่เกี่ยวกับ
อืม
โควิดซึ่งเรานั้นก็ไม่เป็นไรแต่ทุกคนยังอยู่ครบหมดเราลำบากครับแต่ว่าเขาทีมงานเราก็ลำบากกว่าแล้วเขาเป็นคนส่วนสำคัญในการสร้างให้ทุกร้าน
อืม
มันอยู่มาได้จนถึงวันนี้เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนครอบครัวเพราะฉะนั้นเราไม่อยาก
อือฮึ
ปลดใครไปไหนทั้งนั้นเราก็พยายามแบกไปด้วยกันเราไม่ใช่บอกไม่กำไรแล้วไปหมดเลยเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่สำหรับผมว่ามันไม่ใช่ทางออกแต่ถ้าทุกคนทำอย่างนั้นหมดเศรษฐกิจโดยรวมก็ยิ่งแย่เพราะว่าคนไม่มีเงินใช้จ่าย
ครับ อืม อือฮึ ครับ อืม อืม
เขาไม่มีรายได้ มันก็ส่งผลไปถึงแบบไอ้หนี้สินที่เขามีอยู่ การใช้จ่ายครอบครัวเขาอีกมันส่งผลเยอะเกินไปสำหรับผม
กระทบเป็นลูกโซ่
ใช่ครับผมว่าเรา
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยโจ้ได้ยินหลายคนพูดเลยนะครับว่าใน sector ที่เป็นอุตสาหกรรมบริการแบบเนี้ยการที่เราปลดคนเนี่ยมันแก้ปัญหาได้นิดเดียวเพราะว่าการที่เราจะเปิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ใช่ มันยิ่งยาก
มันคือความยากมากกว่าเยอะอันนี้มีความเห็นยังไงบ้าง
ถูกต้อง เพราะผมถึงบอกว่าทีมมาสำคัญสุดไม่งั้นถ้าผมไม่มีเนี่ยตอนที่สมมุติว่ารัฐบาลบอกว่ากลับมานั่งได้กินได้แล้วแขกต่างประเทศเข้ามาแล้ว
ครับ
มันไม่ใช่ว่าผมแบบพรุ่งนี้เปิดเลยเดี๋ยวจ้างคนวันนี้
อืม อืม
เดี๋ยวสอนเขาวันนี้พรุ่งนี้เปิดได้เลยไม่ใช่
ครับ
การเทรนนิ่งคนมันใช้เวลาหลายเดือนกว่าที่เขาจะมาสามารถทำในจุดที่เราต้องการให้เขาทำได้ในมาตรฐานที่เราต้องการให้เขาทำได้เขาจะไม่อยู่ถึงเลยหมายถึงว่าถ้าเขาออกไปเขาก็ต้องไปหาอย่างอื่นทำเลี้ยงชีวิตผมว่ามันก็ไม่คงไม่ได้กลับมากันเหมือนเดิมนั่นคือผมว่าเหตุผลมากกว่าเพราะว่ามันถ้าเกิดว่าอยู่ดีให้เขาออกไปแล้วเนี่ยการที่เขาจะกลับมารวมกันมันยากมากแล้ว50คน
อ๋อ
เหมือนแบบเหมือนคุณโจแบบ50คนไปไหนก็ได้
อืม
ตอนเรียกกลับมาพี่ว่าจะเหลือกี่คนมันอาจจะแบบ10
จริงเพราะระหว่างที่เขาไปเนี่ยเขาก็ต้องพยายามหาทางที่จะเอาตัวรอดเหมือนกันเขาก็ต้องหาอะไรไปทำเพื่อที่จะได้
ใช่ถูกต้อง ใช่แล้วมันอาจจะแบบนำพาชีวิตเขาไปอยู่จังหวัดอื่นหรือที่อื่นแล้วพอจะเรียกกลับมามันก็มีต้นทุนแล้วแล้วเขาก็มันก็มีความไม่แน่นอนเยอะเขาก็อาจจะไม่กลับมาก็ได้
ถ้าเป็นเคสในต่างประเทศเนี่ยเท่าที่ได้คุยได้สัมผัสกับเพื่อนๆคนในวงการอาหารหรือว่านอกวงการอาหารเขามีการจัดการกันยังไงบ้างทำไมดู
ฮะ
ไม่ได้มีการออกมาเรียกร้องรัฐบาลขนาดนั้นให้มาดูแลฉันหน่อยเหมือนในประเทศไทย
เพราะว่ารัฐบาลเขาดูแลตามที่เขาต้องดูแลอยู่แล้วคือเพื่อนผมในต่างประเทศเอาผมมีเพื่อนที่เปิดร้านอาหาร ในฝรั่งเศสอเมริกาอังกฤษมีเอเชียด้วยอะไรเงี้ยผมว่าก็ทุกคนได้รับการช่วยเหลือโดยไม่ต้องขอคือมันเป็นสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว
อือฮึ
คือเขาช่วยเหลือร้านอาหารก่อนเอายกตัวอย่างง่ายๆในฝรั่งเศส
ครับ
คุณเป็นร้านอาหารขนาดกลางขนาดเล็กมีลูกจ้างน้อยกว่า20คน
อืม
รัฐบาลให้ 10,000 ยูโร
ครับ
ต่อเดือนนี้ให้ผู้ประกอบการนะฮะแล้วก็ลูกจ้างทุกคนได้จ่ายเงิน
อ๋อ
80% รัฐเลี้ยงเลย 80% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเขาอยู่ได้อยู่แล้วอะแต่เราไม่ได้ขอขนาดนั้นด้วยซ้ำเราขอแค่นิดเดียวว่าช่วยเราเขาอยู่อย่างนั้นมาเป็นปีเพราะว่ารัฐบาลล็อกดาวน์เขาปีหนึ่ง
อือฮึ ครับ
ถูกไหมฮะแต่รัฐบาลก็จ่ายเขาอย่างเหมาะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แฟร์เขาจะปิดอีกปีหนึ่งก็ไม่เป็นไรแต่เราอะไม่ได้เราไม่มีการช่วยเหลืออะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ขอเป็นปีเราขอแค่ช่วงนี้เองที่คุณปิดเรา
ครับ เห็นว่าหลายคนนี่คือได้รับการช่วยเหลือดีมากจนไม่อยากกลับมาทำงานแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องครับก็คือแบบว่าเพื่อนผมที่อยู่นู่นเขาบอกว่าโอ้ตอนนี้มีปัญหามากเลยคือรัฐบาลกลับมาไม่ล็อกดาวน์แล้วแต่ว่าพนักงานไม่ยอมกลับมาทำงาน
ครับ
เพราะว่ารัฐบาลช่วยเหลือดีจนที่แบบเขาได้เงินเท่ากับ
อืม ไม่อ่าฮะ
ทำงานหรือว่ามากกว่าทำงานด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ต้องทำคืออยู่บ้าน
ครับ
เราก็เลยแบบอ๋อนี่คือความแตกต่าง
เป็นปัญหาของโลกที่หนึ่ง
เป็น first world problem
อืม
ซึ่งเราไม่มีฮะ
ถ้ามีระลอกที่สี่มาอีก เป็นคำถามที่ เป็นคำถามที่ what the f มากนะฮะแต่ว่า
ใช่
ครั้งแรกเราก็ไม่คิดว่า2จะมาถูกไหม
ถูกต้องครับ
ทุกอย่างมันดูดีมาก
พอ2แล้วเราก็ไม่คิดจะ3จะมา
2มาก็อ่ะนิดนึง นะฮะ
เออ
พอจับตัวได้ว่าใครบ้างอะไรยังไง
เออ
คอสมันมาจากไหนเราจัดการยังไงพอมา3ไม่ต้องไปหาไทม์ไลน์แล้ว
เออ เออ
นะฮะซึ่งไทม์ไลน์ไม่ควรจะหาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ขนาดนั้น
ใช่ ใช่ถูกต้อง
แต่ถึงขั้นที่คนไทยเนี่ยมาตระหนักได้ว่าไทม์ไลน์ไม่มีปัญหาแล้วเพราะมันทุกที่แล้วจริง
เออ เออตอนนี้ไปไหนก็มีหมดแล้ว
ๆระลอก3ยังเป็นไปได้ครับพี่ต้นครับ
เออ
ระลอก4เนี่ยมันอาจจะเหนือความคาดหมายของเราก็ได้ ถ้า4มา
เออ
เอาไง
โหผมสี่มานี่ มันคงไม่ไหวกันหลายล้านนะผมว่าคงแบบจาก200,000เกือบ300,000 ล้านผมว่าอาจจะมีเหลือหลักแสนปลายๆอย่างเงี้ย อาจจะหายไป เยอะนะครับ
อาจจะหมื่นไหม
ผมว่าเยอะมาก
อาจจะเหลือหลักหมื่น
เออไม่แน่นะเพราะผมว่าถ้าระลอกสี่นี่คือเอาให้ใครผ่านระลอกสามได้เหลือเท่าไหร่ก่อนดีกว่า
อืม อืม
แล้วถ้าโดนสี่อีกรอบนี่คือ
เอาให้ผ่าน14วันที่ว่านี้ก่อนเถอะ
ใช่ คือมันหนักจริงๆอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามันก็ควรระลอกสี่มันก็ควรจะป้องกันได้ หมายถึงว่าพอแบบเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรอีกอะไรเงี้ยอย่างเช่นต่างประเทศเนี่ย เขาให้ พอเขาฉีดหมอฉีดคนแก่ฉีดอะไรเสร็จเขาก็ฉีดร้านอาหารฉีดโรงแรมฉีดธุรกิจบริการที่แบบสวนสนุกหรือว่านวดหรือว่าอะไรพวกนี้เพราะว่า
ครับ
คนเหล่านี้ต้องเจอคนเยอะ
อืม
หนึ่งแล้ว work from home ไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าก็ต้องเป็นการให้สิทธิ์เขาก่อนไหมว่าธุรกิจบริการหรือธุรกิจพวกนี้ต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างเร่งด่วนต่อไป
ครับ
จากหลังจากกลุ่มเสี่ยงกลุ่มสูงอายุเหมือนที่ต่างประเทศก็ทำกันนะนี่เราไม่ได้แบบมานั่งอุปโลกเองว่าแบบต้องได้แต่ว่าผมว่าดีกว่าไหมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแล้วที่ต่างประเทศเขาทำอย่างนั้นเขาเพราะว่าเขาสร้างความเชื่อมั่น
อือฮึ ครับ อืม
ว่าหลังจากที่เขาเปิดเนี่ยอย่างน้อยความเชื่อมั่นว่า บุคลากร ในภาคบริการที่ต้องเจอคนทุกวันเขาปลอดภัย
ครับ
ทำให้คนกล้าออกมาใช้จ่ายมากขึ้น
ครับ
รัฐควรแบบชัดเจนไปเลยว่าปิดนะสมมติว่าอย่าบอกว่า14วันแล้วให้ความหวังคือผมว่าเขามีตัวเลขอยู่แล้วล่ะว่าผู้ติดเชื้อวันหนึ่งมันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นรู้ได้
ครับ สามารถประเมินสถานการณ์ได้
ประเมินได้วันละ 2,000 คนอีก14วันไม่ได้เปิดแน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็บอกเราเลยว่าเฮ้ยเดือนหนึ่งนะเพราะตอนนี้ผมยังมีเพื่อนที่ทำร้านอาหารเขาจะแบบเฮ้ยเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวอีก14วันได้เปิด
อือฮึ ยังมีคนเชื่อในความหวังนั้นใช่ไหม
ยังมี แล้วผมคิดดูแล้วคิดดูว่าเดี๋ยวพอวันที่14มีรัฐบาลก็มาประกาศ
อ๋อ
เนื่องจากตัวเลขยังสูงอยู่เราปิดอีก14วัน
ครับ
แล้วถึงเมื่อไหร่คนที่เขาเตรียมของเตรียมอะไรจะเปิดมันตรงเนี้ยคอต้นทุนอีกใครจะรับผิดชอบมันไม่มีใครรับผิดชอบกลายว่าเหมือนเป็นการซ้ำเติมเขาไปเรื่อยๆตู้บอกมาเลยว่าจะปิดเท่านี้นี่คือรายได้ที่ชดเชยเราให้ร้านอาหารเท่านี้ให้พนักงานเท่านี้
อืม อืม
ทุกคนอยู่บ้านช่วยๆกัน
อือฮึ
จบ
จบแฟร์
แฟร์
ก็คือต้องการความชัดเจน
ฮะ
และการเยียวยาต้องมาพร้อมกัน
ใช่
ในช่วงที่มีการสั่งให้ไม่สามารถทำงานได้เหมือนเดิม
ใช่ครับประชาชนคนไทยคนหนึ่งเนาะเวลามีใครเดือดร้อนเราก็ช่วยเหลือกันในเรื่องของที่ผมเคยยกตัวอย่างว่าเวลาเกษตรกรเขาแบบราคาพืชผลตกต่ำรัฐบาลก็ช่วยเหลือไม่เห็นมีคนใครสักคนมานั่งด่าเขาเลยว่าทำไมถึงต้องช่วยเกษตรกรตอนนี้เราก็ลำบากเราก็ขอแบบช่วยเรานิดนึงได้ไหมก็แค่นั้นเองแล้วมันก็เป็นเราพิสูจน์ได้ว่าเราเดือดร้อนจริงๆเราไม่ได้มานั่งขอเงินฟรีเราแค่ขอเงินให้เราพอรอดไปได้แค่นั้นเองเหมือนเช่นแบบเกษตรกรขอตอนแบบเวลาพืชผลเขาตกต่ำหรือมีอุทกภัยน้ำท่วมเหมือนกันนะครับเราขอแค่นั้นเอง
มันก็เป็นการจัดการในช่วงวิกฤตที่ปกติ
ใช่
มีความเชื่อมั่นในรัฐบาลมากแค่ไหนเรามาถึงจุดนี้กันแล้ว
ผมว่าเชื่อมากแค่ไหนต้องอยู่ที่ว่าเขาจะแก้ปัญหาเวฟนี้ ได้ยังไงคือตอนนี้ผมยังไม่เห็นอะไรเลยแต่ผมต้องการว่าคือเขาสามารถช่วยเราได้เขาจะช่วยหรือเปล่านั่นก็คือต้องแบบเป็นหน้าที่ของรัฐบาลว่าต้องช่วยเราแล้วนั่นแหละผมว่าความเชื่อมั่นมันก็จะมาจากตรงนั้นว่าเขามองเห็นภาพใหญ่ๆแบบนี้หรือเปล่าว่าเราเป็นส่วนสำคัญของ
อือฮึ อือฮึ
GDP ของประเทศนะธุรกิจบริการธุรกิจร้านอาหารเป็น sector ที่สำคัญของประเทศไทยนะ